นี่เป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยี่ยมชมแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี สะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ลักษณะโครงสร้างของสะพานเป็นโครงสร้างเหล็กครึ่งวงกลม สลับโครงสร้างถัก ต่อหม้อคอนกรีตเสริมเหล็ก สะพานข้ามแม่น้ำแควได้สร้างภายใต้การควบคุมของกองทัพญี่ปุ่น ได้เกณฑ์เชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร ได้แก่ทหารอังกฤษ อเมริกัน ออสเตรเลีย ฮอลันดา และนิวซีแลนด์ ประมาณ 61,700 คน สมทบด้วยกรรมกรชาวจีน ยวน ชวา มาลายู ไทย พม่า และอินเดียอีกจำนวนมาก มาก่อสร้างทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ เพื่อเป็นเส้นทางผ่านสู่ประเทศพม่า ซึ่งเส้นทางช่วงหนึ่งจะต้องข้ามแม่น้ำแควใหญ่ จึงมีการสร้างสะพานขึ้น การสร้างสะพานและทางรถไฟสายนี้ เต็มไปด้วยความยากลำบาก ความทารุณของสงคราม และโรคภัย ตลอดจนการขาดแคลนอาหาร ทำให้เชลยศึกหลายหมื่นคนต้องเสียชีวิตลง การก่อสร้างใช้เวลาเพียง1 ปี โดยนำเหล็กจากมาลายูมาประกอบเป็นชิ้นๆ ตอนกลางเป็นสะพานเหล็ก 11 ช่วง หัวและโครงสะพานเป็นไม้ มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2486 ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน 2487 ได้ถูกทิ้งระเบิดหลายครั้ง จนสะพานหักท่อนกลาง ภายหลังสงครามโลกยุติลง รัฐบาลไทยได้ซื้อทางรถไฟนี้ต่อจากอังกฤษ มาเป็นจำนวนเงิน 50 ล้านบาท แล้วบูรณะซ่อมแซมขึ้นใหม่ในปี 2489 การซ่อมแซมในครั้งนั้นได้ยุบต่อหม้อกลาง แล้วสร้างเป็นสะพานเหล็ก2ช่วงแทนของเดิม กับเปลี่ยนช่วงสะพานไม้ด้านปลายทางเป็นสะพานเหล็ก รวมความยาวของสะพานทั้งสิ้น 322 เมตร 90 เซนติเมตร ปัจจุบันเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ ในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาเที่ยวชมและถ่ายภาพ รวมกับสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ของสงครามโลกครั้งที่2ไม่ขาดสาย
มาจากจังหวัดสกลนครครับผมสะพานข้ามแม่น้ำแควครับแล้วก็ที่อื่นๆก็น่าสนใจครับเป็นน่าจะเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ของ ประเทศไทยครับต้องลองมาดูสักครั้ง สักครั้งหนึ่งครับลองมาเที่ยวกันดูครับเพราะว่าเป็นสถานที่ควร จารึกไว้ครับ
ค่ะมาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะแต่นี้พอมาเห็นของจริงแล้วประทับใจมากค่ะ ซื้อของฝากลูกฝากหลานเล็กๆน้อยๆเป็นหยกเป็นอะไรเนี่ยนะคะ ติดไม้ติดมือไปคือราคาย่อมเยาไม่แพงค่ะ
มาเที่ยวสะพานข้ามน้ำแควนะครับ แล้วก็ไปสะพานมอญต่อ เห็นจากในรูปแล้วก็มีความสวยเลยมันอยากมาดูของจริง อยากให้นักท่องเที่ยวครับมาเที่ยวงานสะพานข้ามแม่น้ำแควเป็น มรดกของเมืองกาญแล้วก็มีความสวยงาม ครับ
มาจากสมุทรปราการจ้ะ คือว่าวันนี้เป็นวัดที่สี่ที่มาที่นี่แล้วประทับใจทุกที่ที่จังหวัดกาญจนบุรี คือเที่ยวแล้วมีความสุขมันได้บรรยากาศ คือดีมาก เราให้รู้ให้ลูกให้หลานว่า เวลามากับลูกกับหลานว่าตรงนี้มันเป็นยังไง เมื่อก่อนมันเป็นยังไง และปัจจุบันมันเป็นแบบไหนก็เชิญชวนให้ลูกให้หลานมาเที่ยวกัน เออเอาตรงนี้ไปให้เขาว่าถ่ายรูปว่าแม่มานะ คือแม่มาย้อนอดีตแล้ว <laughs> เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่ามาเที่ยวที่สุด และประทับใจทุกที่
และเพื่อย้อนรำลึกถึงสงครามโลกครั้งที่2จังหวัดกาญจนบุรีได้จัดให้มีงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งมีการแสดงสีเสียง เริ่มจัดครั้งแรกเมื่อปี 2523 และจัดต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปี ปัจจุบันสะพานข้ามแม่น้ำแควใช้เป็นทางสัญจรของรถไฟสายธนบุรีน้ำตก มีประชาชนในพื้นที่ใช้สัญจรเดินทาง และยังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นั่งรถไฟชมวิวทิวทัศน์ และชมเส้นทางสายมรณะ ลงสถานีถ้ำกระแส หรือจะลงที่สถานีน้ำตก เพื่อแวะเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อย เป็นอีกมนต์เสน่ห์ที่สร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยว ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน